สวัสดีจ้าวันนี้จะพามากินยำ เออ ยำหมู ยำหมูใส่หนังหมูแต่ป้าใส่ผักเยอะนะอย่าตกใจนะ เออ เนี่ยอยากจะกินให้ดู จะอร่อยขนาดไหน อ่ะนี่ ยำ ไม่ไม่ไม่ใส่หมูใส่หมูไม่เยอะใส่ผักเยอะ เออหมูสับ อันนี้ไก่ข้างบนเนี้ย แฟนเขาทำกินแล้วขอเขามาหน่อยแต่ยังอยู่อีกนะ มามากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยว เสียงดัง เปิดทีวี นี่นะเอาไหม มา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 กินด้วยกันแล้ว โห นี่ ป้าเน้นผักเน้นผัก อร่อยจังเลย ใส่หนังด้วย เน้นผักเน้นผักไม่อยากกินเนื้อมากตอนนี้ ลืม ดูอีกที อันนี้ไก่ แฟนเขาไม่กินหนังหนังไก่อ่ะป้ากินไงป้าชอบ ไปขอเขามา เขาเขาไม่เอาเขาเลาะทิ้ง บ้านเราแกงไก่ก็ต้องใส่หนังด้วยนะ สับไปหมดเลยแต่ฝรั่งเขากินแต่เนื้ออย่างเดียว มันเขาก็ไม่กิน ไส้พุงอะไรไม่กินทั้งนั้นเลือดเลือดไม่กิน หายเข้าหายไข้นี่อยากกิน ไม่สบาย หายไม่สบายนี่อยากกินของเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ย อืม วันนี้เด็กเอาปลาปลานิลมาให้ สามตัวเดี๋ยวจะทำไม่แน่เดี๋ยวจะทำขนมจีน เดี๋ยวจะทำขนมจีนให้ดูได้ไอ้นี่มาพอดีซื้อกระชายมาด้วย แหมโชคดีได้มีกระชาย ทำขนมจีน แล้วก็จะทำเกี๊ยวซื้อแผ่นเกี๊ยวมา ป้าทำแหนมไว้จะกินได้แล้วมั้งน่ะ วันนี้ เขาเอาปลามาให้สามตัวแล้วก็ไอ ไอ อะไรนะ แล้วก็ปลาร้ามาขวดหนึ่งทีนี้ตำตำแตงใส่ปลาร้าได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องใส่กะปิแล้ว แล้วก็ไอ้นี่ กุ้งเชียง กุ้งเชียงแพ็คหนึ่ง ซื้อมาให้ บอกจะเอาตาให้ตังก็ไม่เอา อืม คนที่ซื้อดอกกุหลาบมาให้เนี่ย เนี่ยคนนี้แหละ เจนนี่ อืมเขานับถือแม่ป้าเหมือนแม่ไง เขาเรียกแม่แม่เป็นเพื่อนลูกสาวอืม เป็นเพื่อนลูกสาว ก็เดี๋ยวจะทำขนมจีน ออกไปแลกกับเขาให้เขา ทำถาดใหญ่ๆเลยแบบตอนนั้นที่ทำนะนะ นั่นแหละจะทำขนมจีนให้เต็มเลยแหละ ได้ปลามาแล้ว อืมไม่มีลูกชิ้น อืมเดี๋ยวต้องไปเอา หลอกแฟนไปไปซื้อลูกชิ้นก่อน ไม่รู้ว่าได้ปลาไง งั้นซื้อลูกชิ้นมาแล้วลูกชิ้นปลามาใส่ เออแม่กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย ชอบกินอาหารอีสานไม่รู้เป็นอะไร กินแล้วมันไม่เอียนไง แต่ก็ชอบแกงกะทิก็ชอบนะ อาหารไทยก็ชอบแล้วก็ชอบอาหารอีสาน เมื่อกี้ไปทำคลิปมาสองคลิป แต่ แต่ ปลาไทยกับหัว ดัดกล้องลงลืมไปว่ามันกะกับหัว แล้วก็มาถ่ายป้า มันหัวขึ้นหัวลงอยู่ ตรงหัววิดีโอก็หัวหัวขึ้น พอกลางลง พอท้ายขึ้นอีกแล้ว ก็เลยลบ ปรับมันให้ ให้กลับหัวไม่ได้ เพราะมันก็ต้องกลับอยู่ดี ภาพไม่เหมือนกันไงหัวท้าย มานั่งปรับโอ้ตาย ก็เลยลบทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราไปใหม่ที่เมืองอะมีมีภาพหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาลงอยู่ แล้วก็นี่ อร่อย มากินกันแล้ว เนี่ย คนเดียวเห็นไหมเนี่ย อยากกินเผ็ดเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะ หนังไก่ ใกล้หมดแล้วมั้งเนี่ย เน้นผักเน้นผัก โอ้ย เท่านี้ก่อนนะ อ่ะให้ดูอีกทีให้ดูอีกที ในชามป้า กดเอ่อเท่านี้นะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าด้วยนะ ติดตามป้าขอบคุณมากเลยคนที่ติดตามป้าน่ะ ตามไปนานๆเพราะตอนนี้มันออกไปไหนไม่ได้มันไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนกันไง เนี่ยป้าก็พยายามเก็บภาพให้อยู่ อ่ะดู ดอกไม้สวยงาม อันนี้ยังอยู่ ทิ้งไปหมดแล้วอีก เอาแต่ดอกดีๆไว้ ทิ้งหมดแล้ว เท่านี้นะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะติดตามคลิปหน้าถ้าไม่กดเดี๋ยวมันไม่ขึ้นไง บาย